ค่ะขอต้อนรับน้องๆค่ะ เรามาขึ้นเรื่องวงกลมกันในวันนี้ก่อนอื่นพี่จะขอเล่าประวัติคร่าวๆของวงกลมให้น้องฟังกันก่อน วงกลมเนี่ย คำว่าวงกลมหรือไอ้ circle ภาษาอังกฤษอะ circle ใช่ไหม มันมาจากภาษากรีก ซึ่งแปลว่าห่วงหรือวงแหวน ถามว่าคนสมัยก่อนเขาเห็นวงกลมมาจากอะไรได้บ้าง เขาเห็นวงกลมมาจาก ล้อใช่ป่ะ คือในช่วงแรกๆเขาค้นพบล้อที่เป็นรูปวงกลม แล้วก็มีแบบพรมเปอร์เซียที่เป็นรูปวงกลม แต่คนสมัยก่อนจริงๆ เห็นรูปวงกลมจากอย่างพระจันทร์เป็นอย่างแรกเลย หรืออย่างในดวงตาเราอย่างเงี้ยมันก็เป็นวงกลม เพราะงั้นวงกลมมาอยู่กับมนุษย์เราอะมานานแล้วแหละ เสร็จแล้ว หลักฐานชิ้นแรกที่มีเกี่ยวกับการคำนวณใน วงกลมเนี่ย เจอเมื่อช่วง 1,700 ปีก่อนคริสตกาล เจอนะ ปีนี้ปี 2016 ใช่ไหม 1,700 ปีก่อนที่คริสตกาลก็ 3,000 กว่าปีที่แล้ว เขาบอกว่ามีการบันทึกในกระดาษ The Rhine Papyrus กระดาษ Papyrus มันคือกระดาษของชาวอะไรสักอย่าง พี่จำไม่ค่อยได้แล้ว เป็นสมัยก่อนอะที่มันจะเป็นกระดาษ มันก็คือเหมือนกระดาษสมัยนี้แหละ แต่มันเก่ากว่านั้นอะ แล้วเขาเอาไว้บันทึกทุกอย่างเลยยังดูในรูปนี้ดิเห็นปะเป็นรูปสามเหลี่ยม เนี่ยมันเป็นบันทึกเกี่ยวกับเลขาคณิตชิ้นแรกๆของโลกเลยนะ เขาบันทึกในกระดาษอันนี้ ว่า เป็นเขาพยายามจะอธิบายว่าจะหาพื้นที่ของรูปวงกลมยังไง ซึ่งเขาจะนำไปสู่การหาค่าพายถูกไหม แล้วเมื่อก่อนนะมันจะมีคำถามข้อหนึ่ง คือ เขามีวงกลมให้วงหนึ่งเนี่ย เขาอยากสร้างสี่เหลี่ยม ที่มีขนาดเท่ากับวงกลมวงนี้ จะทำยังไงคำถามข้อนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคนี้แล้ว แต่เดี๋ยวไปดูกันว่าใครเป็นคนตอบได้ว่ามันทำไม คนนี้เนี่ยเริ่มจะได้ค่าพาย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะ อันนี้คือมันเป็นแค่แรกสุดเลยอะ ต่อมา ช่วงมาถึงช่วง 300 ปีก่อนคริสตกาลยูคลิดได้อธิบายถึงสมบัติของวงกลม ก็อธิบายอย่างเช่น วงกลมเหมือนให้นิยามวงกลมว่าวงกลมคืออะไรใช่ป่ะ ยูคลิดนี่จริงๆเขาทำหลายอย่างมากเลยเนาะน้องจำได้ไหมตอนเราเรียนหารคอกหมูยังอันนั้นก็ของยูคลิดเขาอธิบายไว้ในหนังสือ The Element ของเขานี่แหละ ว่ามันหา สมบัติวงกลมมีอะไรบ้าง แต่คนที่ให้คำนิยามของวงกลมจริงๆไม่ใช่ยูคลิดเขาคือเพลโต เพลโตคือบุคคลที่ให้ความนิยามของวงกลม แล้วก็วงกลมที่สมบูรณ์แบบคือ the perfect circle แล้วก็อธิบายความแตกต่างของวงกลมจากรูปเรขาคณิตอื่นๆ หรือรูปวาดอื่นๆ วงกลมคือวงกลมจริงๆน้องก็รู้นี่มันมีความพิเศษปะ กว่ามันจะกลมได้ขนาดนั้นนะเส้นมันโค้งตลอด มนุษย์เราอะเวลามันจะชินถนัดกับรูปที่เป็นเหลี่ยมมากกว่าอย่างสี่เหลี่ยมน้องรู้ใช่ปะว่าวงกลมจริงๆมันก็คือรูป360เหลี่ยมอะ อันเนี้ยเขาก็เป็นคนอธิบายตรงนั้นมา ต่อมาอันนี้เริ่มใหม่มากแล้ว ในปี 1880 อันนี้คือคศ ก็แค่กี่ปีอะ100 กว่าปีที่แล้ว อันนี้อ่านว่าอะไรลินแมนเนาะ <laughs> พิสูจน์ว่าพายเป็น transcendental number มันหมายความว่าอะไร นั่นคือพายไม่ได้เป็นจำนวนที่มาจากรากของจำนวน ตรรกยะ คือมันเป็นอตรรกยะด้วยแหละ น้องรู้ใช่ไหมว่าพายเป็นอตรรกยะ แต่อตรรกยะบางตัวเช่นรูท3หรือรูท2อย่างเงี้ย มันมาจากรากของจำนวนตรรกยะ เห็นป่ะมันมาจากรากของ3กับ2ไง แต่ไอพายอะไม่ใช่ ไม่ได้มาจากรากของ จำนวนตรรกยะด้วยซ้ำอะมันเป็น เหมือนอีกขั้นหนึ่งอะแล้วจำไอ้ perfect ไม่ใช่ค่ะ ไอ้ ปัญหานี้ได้ไหมที่หาพื้นที่ สี่เหลี่ยม ที่มีพื้นที่เข้าให้หาสี่เหลี่ยมที่มีพื้นที่เท่ากับวงกลมอะคนนี้เป็นคนอธิบายอันนี้ได้ คิดดูคำถามนั้นเกิดขึ้นเมื่อ 3,000 กว่าปีที่แล้วอาจจะนานกว่านั้นด้วยซ้ำก่อนที่จะมีการบันทึกใช่ปะ คนนี้เขาเพิ่งคิดได้อะ กี่ปีอะเป็นพันพันปีอะ แล้วน้องคิดดูสินวัตการเราจะไปได้ขนาดไหนรู้ไหมในอนาคต เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพี่จะให้เรามาดูนิยามของวงกลมกันเลย วงกลมคืออะไร วงกลมนิยามก็คือรูปเรขาคณิตบนระนาบซึ่งแต่ละจุดบนรูปเรขาคณิตนี้อยู่ห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งบนระนาบเดียวกันเท่ากันเป็นระยะ เท่ากันเรียกจุดคงที่นี้ว่าจุดศูนย์กลางเรียกระยะที่เท่ากันนี้ว่ารัศมีของวงกลม พี่จะลองวาดรูปให้ดูว่ามันเป็นยังไงเขาบอกว่ามันมีจุดคงที่ใช่ไหมก็คือจุดหนึ่ง แล้วก็มีบนระนาบเดียวกันก็คือบนเพลนกระดาษนี่แหละห้ามสูงขึ้นมาอย่างนี้นะ ระยะห่างเท่ากัน เรียกจุดคงที่นี้ว่าจุดศูนย์กลางระยะห่างเท่ากันใช่ไหมสมมติตรงนี้ขึ้นไป R นี้ก็ลงมา R ไปฝั่งนี้ก็ต้อง R R R หมดเลยทุกฝั่งจนได้กลายเป็นกลมๆ นี่แหละคือนิยามของวงกลมช่วงแรกๆไม่ใช่ช่วงแรกสิคือนิยามจริงๆของวงกลมอ่ะเดี๋ยวมันจะมีเดี๋ยวพี่จะพาเราไปดูเหมือนส่วนประกอบของวงกลมเราต้องเรียนเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับวงกลม แต่ว่า concept หลักๆของวงกลมจริงๆก็คือ มีจุดจุดหนึ่งเป็นจุดคงที่แล้วก็มีระยะห่าง อย่างหนึ่งแล้วก็มีจุดหลายหลายจุดอยู่รอบล้อมรอบจุดนี้เป็นระยะห่างเท่าเท่ากัน จะได้เป็นวงกลมวงหนึ่งออกมา อ่ะแล้วทีนี้ พี่มีเสริมให้นิดหนึ่งคือถ้าเขียนวงกลมบนกราฟ x y บนระนาบ x y วงกลมจะมี รูปทั่วไปดังนี้คือ x อันนี้อย่าไปสนใจพี่พูดให้ฟังเฉยๆนะ x ลบ h กำลังสองอย่าไปสนใจมาก กับ y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r square มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ hk อันนี้เราจะไปต่อยอดกันในม.ปลายนะคะ r คือรัศมี เราก็จะได้วงกลมบนเพลนละ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าวงกลมมีส่วนประกอบยังไงบ้าง นี่คือรูปของวงกลม น้องดูต่อไปเลยนะ ในหน้าต่อไปที่พี่เขียนไว้ให้ว่าจากรูปเนี่ยจุด O เป็นจุดคงที่เรียกจุด O ว่าจุดศูนย์กลางของวงกลม จุด E อยู่บนเส้นรอบวงของวงกลม หรือกล่าวว่าจุด E อยู่บนวงกลม เรียก OE ว่ารัศมีของวงกลม เห็นไหมเรียก OE ว่ารัศมีของวงกลมวิธีเขียนคือเขียนอย่างนี้นะ OE แล้วขีดเส้นมันเป็นเรียนมาแล้วนี่ส่วนของเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง จริงๆมันควรจะเริ่มที่ตรงกลางใช่ป่ะแล้วก็จบนะจบ ต่อมาเขาบอกว่าจุด M และจุด N อยู่บนวงกลมใช่จุด M คือตรงนี้จุด N คือตรงนี้อยู่บนวงกลม MN เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ของวงกลม เป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง O เรียก MN ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม โอเคนะ ใส่น้องหนูไปหน่อยบางที่ที่น้องๆอาจจะได้ยินบางคนพูดว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเขาพูดผิดนะมันต้องเป็นเส้นผ่านศูนย์กลาง ต่อมาเขาบอกว่าการเรียกชื่อของวงกลมเรียกตามจุดศูนย์กลางเช่นวงกลมนี้มีจุดศูนย์กลางเป็น O ใช่ไหมเขาก็เรียกวงกลมนี้ว่าวงกลม O เห็นปะ ในที่พี่พิมพ์ไว้ให้มันมีสีไว้ให้แล้วแหละสีแดงสีอะไร ไอ้การที่พี่ทำสีให้มันคือส่วนสำคัญ นะไอ้คำอย่างคำสีแดงเนี้ยพวกเนี้ยมันคือ concept ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวพี่จะไล่ถามแต่ละอันเลยว่ามันคืออะไรใช่ปะ ต่อมา อ่ะ กลับมาดูที่รูปนี้นิดนึง เราจะเห็นว่ามันมีคอร์ด segment แล้วก็เส้นรอบวง น้องอย่าเพิ่งมาสนใจมันเดี๋ยวพี่จะพาเราไปดูต่อไปตอนนี้เราสนใจแค่ เรียกวงกลมนี้ชื่อว่าอะไรนะชื่อว่าวงกลม O เพราะจุดศูนย์กลางเป็น O วงกลมนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางคือ MN นะ วงกลมนี้มีรัศมีคือ OE แค่นี้เอง ค่ะ
อืม